สวัสดีครับวันนี้พี่นนท์อยู่กันที่เมืองใหม่สมบัติบุรีนะครับผมก็ตอนนี้ เดินทางมาแถวแถวแถบแถบกาญจนาภิเษกนะครับ ว่าจะมาลองเดินนะครับที่นี่ที่นี่มีตลาดต้นไม้ตลาดสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมายนะครับผมซึ่งพี่นนท์ยังไม่เคยถ่ายเลยเสียงออกจะอู้ๆหน่อยนะเพราะว่าใส่แมสนะครับ เดินทางช่วงนี้ก็ยังต้องให้เพื่อนๆใส่แมสนะครับ วันนี้ก็มากับ ชุดเดิมครับมากับพี่อั๋นนะครับแล้วก็มากับพี่กิ่งนะครับผม พี่อั๋นวันนี้เตรียมมากี่หมื่น
หกหมื่นห้า
นี่ โอ้ตอนที่ตอนที่แล้วงบหนึ่งพันอันนี้เอามาหกหมื่นห้าเลยเหรอ
หกหมื่นห้า
โอ้จะมาซื้อรถหรือไงเนี่ย
ซื้อนี่เลยเนี่ย
เฮ้ย หน้าคอมหน้าคอม
หน้าคอม
หน้าคอม
สุนทรีในการทำงาน
แหมเพื่อความสุนทรีนะครับผม
ไม้
แรกๆเราก็อาจจะเปิดฉากจากเออ เขาเรียกว่าอะไรอย่างเงี้ย
พวกสวน
จัดสวนเหรอ
จัดสวน
จัดสวนพี่นนท์เราชอบชอบอย่างเงี้ยนะ อันนี้เอาไว้กลางออฟฟิศเลยดีไหมเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหมีงบตั้งหกหมื่นนะฮะ
หกหมื่น
<laughs> สวยสวยสวยนะครับ ก่อนเข้าเรื่องสัตว์เลี้ยงนะครับก็มาดู ร้านพวกนี้กันก่อนนะครับทางผ่านเดินไปเดินมาร้านไม้งามนะครับ
มันไม่น่าเชื่อนะพี่ว่ามันจะหมุนได้
ใช่ ไม่รู้มันหมุนได้ยังไงนะมันหนักอย่างเงี้ยนะแรงดันน้ำมั้งตามฮวงจุ้ยนี่มันต้องหมุนเข้าบ้านนะเรียกเงินเข้าบ้านห้ามหมุนออก ต้องหมุนอย่างเงี้ย สวยสวยครับ เขาเรียกลูกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
แข่งกันทำอันนี้
เออ ซื้อโอ่งมาหนึ่งใบแล้วเอาหินมาจิ้มจิ้มมันจิ้มใช่ไหมแข่งกันทำพี่อันเป็นไงพี่พี่กิ่งท้าแล้ว
งานละเอียดอีกแล้ว
งานละเอียดอีกแล้วใช่ไหม
นี่เอาไปทำกองตู้ปลาเนี่ย
ทำอะไรนะ
ทำกองตู้ปลาไงพี่
ไหนอ่ะ
เนี่ยให้มันเป็นที่พ่นๆน้ำออกมาแล้วก็ใส่กองแล้วก็หยด
อ๋อนี่ นี่ พญานาคนะครับผม ข้างบนนี่มียายแก้วไว้กองน้ำเลยนะ
ไว้กองน้ำ
โอ้เจ๋งเจ๋งเดี๋ยวขอเดินแป๊บหนึ่ง
เนี่ยที่บ้านแมว
เฮ้ยมันมีอะไร ไม่ค่อยได้เดินพวกนี้เนี่ยหาเอาฟิล์มใส่มาใส่แล้วก็มาเลี้ยงปลา อันน่ะ
อะคริลิกก็น่าจะได้นะ
ใช่ใช่
ที่เหมือนเราดี ไอ วาย กล่องโฟมอ่ะพี่
เออ มีเสียงจากไหนมั่งเนี่ย งงหมดแล้วเนี่ยมีอันนี้อันนึง อืม ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กนะครับ
ตรงนี้ต้องเอาไปไว้ในห้องอัดดนตรีเสียงเหมือน
<laughs> เสียงเหมือนเลยจึ๊ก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 นะ
นี่โอ้โห
อ้าว เสียงเสียง จี พี เอส ยังทำงานอยู่ให้เลี้ยวซ้ายที่เซเว่นเดี๋ยวแป๊บนึง จะปิด จี พี เอส ก่อน เริ่มด้วยร้านปลาทองแล้วก็หมาน่ารักอันนี้ มีกรงมีตู้นะครับต่อกันเองซะมั่งเนี่ยนะฮะ ร้านพี่เขาน่าจะต่อกันเองนะครับแล้วก็ มีกรงมีอันนี้น่าจะเป็นโครงสำหรับ กรงน้องหมาอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้มันเป็นระบบเหมือนคล้ายๆกับ เหมือนตัวล็อกกรงหมูนะที่บ้านเราเนี่ยเปิดปุ๊บเนี่ยพอเปิดปุ๊บจะล็อกให้แล้วแล้วเวลาจะเอาออกก็คือต้องจับอย่างนี้ข้างบนปุ๊บเอาออกนะครับ เสียงอู้อี้อู้อี้เลยครับวันนี้ใส่แมสหนามานะครับผม จำหน่ายตู้ปลารับซ่อมตู้ปลาเนี่ยอันนี้พี่พี่นงก็เคยมาซื้อกรงนะครับ เคยมาซื้อกรงหมาเหมือนกัน ไม่ใช่กรงหมาสิก็กรงหมาแหละแต่คือเอาไปใส่นก <laughs> เนี่ยกรงใหญ่ๆ ราคาก็ไม่แพงครับราคาปกตินะครับ มีกรงให้เลือกมากมายเดี๋ยวดูด้านซ้าย อุ้ย เฮ้ยไปดูปลามังกร อันนี้ปลาอะไรอ่ะ ปลาดุกนะครับ โอ้นี่มีปลาดุกด้วย ปลาดุกปลาแม่น้ำ ภายในก็มีปลามังกร <laughs> เฮ้ยปลาทองสวยๆเยอะเลยอ่ะ ดูกุ้งก่อนนะครับกุ้ง กุ้งเฮ้ยเต่าญี่ปุ่นก็มีนะ นะครับ รู้สึกว่าซอยสัตว์เลี้ยงที่จะมีแค่ประมาณสองซอยนะครับผมเดี๋ยวขอเข้าไปดูนิดนึงนะครับ นี่เป็นปลามังกรนะครับ ใครอยู่ทางแถบนี้นะครับแถวแถวบางยงบางใหญ่เลยก็มาเที่ยวได้นะครับ ตัวละร้อยกว่าบาทร้อยแปดสิบบาทเห็นป้ายนะครับ เนี่ย ปลาทองร้อยแปดสิบบาทนะครับ อันนี้ก็ตัวละสี่สิบห้าบาทเฮ้ยสวยอ่ะ สี่สิบห้าบาทเอง ด้านซ้ายก็ยังมีปลาหมอสีนะครับ ด้านซ้ายมีปลาหมอสีนะครับ ห้าร้อยกว่าบาท อันนี้ก็เก้าร้อยกว่าบาทแล้วแต่ไซส์นะครับแล้วแต่เลือกแยกเป็นตัวตัวบางงานเขากัดกันนะครับ เออ ปลามังกรเงินเพียบเลยอ่ะเนี่ย โอ้ยร้านนี้ก็ปลาเยอะนะครับผมต่อไปก็เป็นร้าน เกี่ยวกับ ขายอุปกรณ์นะครับด้านในก็มีปลาด้วย เป็นข้างหลังเชื่อมถึงกันก็ น่าน่าจะเป็นที่เดียวกันนะครับ ค่อยๆเดินนะครับ มีตู้ขายนะครับ ตู้มีลายไม้ด้วยนะครับลายไม้สวย เนี่ย สองร้อยกว่าบาทสามร้อยนะครับ ราคามาตรฐานครับไม่แพงไม่แพง ปลากระเบนโมโตโร่ครับ
นี่นี่นี่
อุ้ย แต่ว่าบิเชียก็ไม่ใช่นะครับ เนี่ยอยากได้มังกรเงินเผือกตาแดง
น่าจะเหมือนป่ะเหมือนกันแต่อันนั้นหัวใหญ่กว่า
อยากได้ เหมือนกันเหมือนกันครับอุ้ยมีปลาคาร์ฟ อุ้ยร้านใหญ่อะ
นี่ปลาอะไรอ่ะ
ปีเซียครับ
บิเชียแอบใช่เห็นไหมออเนตบิเชียบิเชีย
ดีเซีย
อันนี้มังกรเผือกนะครับ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟนะครับผม เยอะเลย เฮ้ยข้างด้านในมีปลานกแก้วนะครับให้อุปกรณ์เนี่ยมีเยอะแยะนะ อันนี้พี่นนท์ก็รู้สึกจะเก่งๆนะครับเพราะว่า ไม่เคยเข้ามาไม่เคยเข้ามาถ่ายนะครับกลัวเขาว่า ไม้น้ำก็มีนะครับ ไม้น้ำแบบเกาะขอนนะครับแล้วก็เป็นกระถางข้างล่าง มีหมดเลยอันนี้ก็ เอ่อ อะไรนะลืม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  อินซิกเนตเออโอ้โหลืมลืมลืม ลืมชื่ออ่าเราไปดูประกาศกันดีกว่า น้องๆ เอฟ ซี ชอบเรียกร้องให้ไปถ่ายประกาศนะพี่นนท์ไม่ค่อยได้ถ่ายประกาศเลย อันนี้พี่กินบอกไงตัวบักเอฟใช่ไหม <laughs> ตัวใหญ่โอ้ใหญ่จริงๆเนี่ยดูดิ ลองเทียบกับนิ้วดิเนี่ยเอ้า ใหญ่มาก
โอ้ดูปลาจีนเนี่ย ปลาจีนนี่ติดกับสระแก้ว
อ๋อ
ตอนนั้นปลาจีนบุรี
ติดกับสระแก้วนะครับผมพี่อันบอกปลาจีน อันนี้
เนี่ยปลาจีนเนี่ย
อันนี้อันนี้ไม่ใช่ปลาจีนพี่อัน
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
เอ้าทำไมหางมันยาวอ่ะ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นถูกที่พัฒนาขึ้นมาแล้วปลาจีนจะอีกแบบหนึ่งอันนี้จะราคาดีราคาสูงกว่าปลาจีนสวย
อ๋อ
ปลาจีนเดี๋ยวนี้ก็ตัวละสิบบาทใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ พวกนี้น่าจะเป็น
เฮ้ย
ต้องถามเขาอะ
โคตรสีลุ้งอ่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีพวกนีโม่นีโม่นะครับเยอะแยะ นีโม่กาเล็กซี่อะไรเยอะแยะมากมายนะครับอันนี้พี่นนท์บังเงาให้นะ
ตอนนี้รถที่อยู่สีนั่นนะสีม่วงอะนะ
โหอยู่ใหญ่จริงๆนี่ โหนี่ตัวละสองร้อยนี่ เอาเฮ้ยใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วโป้งอ่ะ
ใหญ่จะเท่าปลาหมอบ้าน
<laughs> ใช่ใหญ่มาก ตัวบักใหญ่ใช่ไหม
ตัวตัวเป็นแง่
อย่างนี้ก็อันนี้เป็นปลาลูกหม้อนะเอ้ยลูกหม้อก็ตัวใหญ่นะที่นี่ตัวห้าสิบบาทนะครับ หูใหญ่มาก ปลากัดนี่ก็ ปลากัดนี่เนวดายนะครับไม่มีวันตายนะ วันนี้วันอะไรเนี่ยวันธรรมดาวันศุกร์นะครับ ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ก็ อาจจะเงียบๆนิดนึงนะครับโอ้นี่มีนกขายด้วย มีนกขาย sun conure นะครับ กำลังกินอาหารกันเลยนะครับฮัลโหล ฮัลโหลเด็กๆนะครับแล้วก็ eclectus อันนี้เป็นพันธุ์เดียวกัน eclectus พี่กิ่งรู้ไหมทำไมมันคนละสี พี่กิ่งรู้ไหมทำไมมันคนละสี
ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมียปะ
ใช่ ให้เดาว่าตัวผู้สีอะไร
ตัวผู้น่าจะสีแดง
ตัวผู้สีเขียว <laughs> ตัวผู้สีเขียวนะครับแล้วก็ตัวเมียจะเป็นสีแดงสำหรับ เอ่อ eclectus เป็นนกที่ บ่งบอกเพศได้ชัดเจนนะครับผมชัดเจนที่สุดแล้ว ไม่ต้องไปตรวจลงตรวจเลือดแต่ถ้าเป็น sun conure ก็ยังจะต้องตรวจเลือดอยู่นะครับ ตรวจเลือดเช็คผู้เมียนะครับ eclectus eclectus นกเด็กนก นกแก่เนี่ยก็ดูรู้นะอย่างตัวผู้เนี่ยถ้าปกติปากจะเหลืองแต่ถ้ายังมีปากเป็นสีดำอย่างเงี้ยคือนกกำลังเด็กนกภายในปีแรก แต่ถ้าเหลืองอ่อยอย่างเงี้ยอาจจะสองสามปี อ่าอาจจะสองสามปีนะครับ แต่ถ้าอ้วนๆตัวนู้นนะนะอันนั้นอายุเยอะแล้ว ตัวตัวหลัง eclectus อายุเยอะแล้ว โอ้มีกระต่ายนะครับนี่อ่ะนี่วาเลนไทน์เนี่ย African grey นู้นมีโนรี eclectus ตัวน้อย อันนี้เป็นหนูกระรอกนะครับ โหอากาศน่าจะร้อนนั้นนอนหอบเลย นี่ทำไมหางหนูยังไม่งอกอ๋อหางน้อยอุ้ยร้อนร้อนร้อนหอบหอบหอบ อันนี้เขาก็ยังเปิดพัดลมให้นะครับผม นกอาจจะร้อน แต่เรายังรู้สึกว่าปกติอยู่เลย อ่า รู้สึกจะมีสองซอยมั้งครับสองซอยแต่ก็ ไม่ได้เยอะมากนะครับเหมือนจตุจักรนะครับแต่ก็เดินแบบสบายๆ นกเขาในคอนก็มี คอนพวกนี้ประมาณพันกว่าบาท อันนู้นก็น่าจะประมาณสองพันกว่าบาท นะครับนี่อันนี้พันสองนะครับ คอนอันนี้พันสอง นกเขา โอ้ยกรงเพียบนะครับ ด้านในในกรงเพียบอุปกรณ์เลี้ยงสัตว์นะครับนี่ให้น้ำไก่ให้น้ำเป็ดนะครับเยอะเลย เนี่ยเดี๋ยวอนาคตว่าจะเลี้ยงเหมือนกันฟินเจ็ดสีเมื่อก่อนเคยเลี้ยงออกลูกเพียบเลย ตัวนึงมีเจ็ดสีแล้วเนี่ยพี่กิ่ง แต่อันนี้เราถ่ายย้อนแสงมันอาจจะมืดหน่อยนะครับ ซีบ้าฟิน หงหยกนะครับ หงหยก เลิฟเบิร์ด cockatiel มีขายหมดเลยนะครับ โอ้โห ดันเดินเข้ามาในร้านนะครับย้อนแสงก็อาจจะไม่ค่อยเห็นสีหน่อยนะครับอันนี้เป็น cockatiel นะ cockatiel ก็งามๆนะครับผม ส่วนฝั่งนี้สีหงหยก น้องหงหยกนะครับ หงหยกสำหรับน้องๆมือใหม่นะครับถ้าสมมุติว่าอยากจะเลี้ยง ตัวผู้ตัวเมียนะครับผมตัวผู้จมูกสีฟ้านะครับ ตัวเมียจมูกสีขาวนะครับ รูจมูกสีขาวตัวผู้จมูกสีฟ้านะครับแต่ถ้าสมมติสมมติว่าจมูกยังเป็นสีชมพูอยู่แสดงว่ายังเป็นนกเด็กอยู่นะครับ ก็ห้าสิบห้าสิบนะครับเดาๆเอานะ นี่ African Grey ฮัลโหล ฮัลโหลอันนี้อายุเยอะแล้วนะครับดูจากขอบตานะครับ ขอบตาถ้าสมมติว่าจุดดำเล็กๆนะครับแล้วก็จุดขาวเยอะๆเนี่ยอายุก็เยอะแล้วแต่เยอะในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าแก่นะ อาจจะสามปีสี่ปีอะไรประมาณนี้นะครับแต่นกพวกนี้อยู่ได้ยี่สิบสามสิบปีอัพนะครับ เดินต่อนะครับ เดินนี้เป็นหัวมุมนะครับเดี๋ยวดูฝั่งนู้น จริงๆในโซนสัตว์สัตว์เลี้ยงก็มีสองซอยนะคือซอยนี้กับซอยเมื่อกี้ที่พี่นนท์มานะครับแล้วก็ไม่รู้มีอีกหรือเปล่านะด้านในเพราะไม่ได้มาหลายปีแล้ว ตรงนี้ก็คือเป็นแบบจัดสวนจัดบ้านอุปกรณ์ตกแต่งบ้านนะครับ จริงๆมีทุกอย่างนะร้านมีน้อยแต่มีครบทุกอย่างนะครับอยากได้อะไร เตรียมเงินมาอย่างเดียวนะครับ ภายในอันนี้ปลาเล็กปลาน้อยนะครับ ขั้นต่ำสิบตัว ปลาทองปลาสอดนะครับ มีเยอะ ปลาเหมือนของพี่กิ่งเลยปลาม้าลาย ปลาเป็นสีๆนะครับ แล้วก็มีปลาหางนกยุง เช้าๆที่เขากำลังถ่ายน้ำนะครับ มีปลาหางนกยุงเพียบเลย โอ้สวย ดูครับ สวยๆอย่างนั้นเลยครับหางนกยุง หางนกยุงนี้ก็ไม่มีวันตายนะครับบอกเลย งามๆอุปกรณ์ กลองนะครับกลองไม่ใช่กลองตีโป้ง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 ฉิงนะครับ ปลาอะไรพี่กิ่ง ปลาคราฟใช่ไหม โอ้ปลาคราฟ โหนี่ตัวกำลังใหญ่เลยนะ โอ้ตัวบักเอฟ ปลาคราฟเวลาเจอแบบไฟ black light นะครับอย่างเงี้ยสวยๆสีมันจะขึ้นเยอะแหละแล้วก็พื้นนี่ก็จะเป็นสีฟ้าๆนะครับ เขาชอบน้ำไหลนะครับชอบว่ายน้ำไหลน้ำวนแข็งแรงนะครับ ที่ไหนมีฟาร์มปลาคาร์ฟแนะนำนะครับเพื่อนๆบอกพี่นนท์หน่อย ถ้าเขาอนุญาตให้เข้าไปถ่ายก็อยากจะเข้าไปถ่ายนะครับฟาร์มเพาะพันธุ์เมื่อก่อนพี่นนท์รู้จักอยู่เจ้าหนึ่ง เป็น รุ่นน้าแล้วน้าของพี่นนท์ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังทำอยู่หรือเปล่า มีใครรู้ไหมครับว่านี่คืออะไรนะ อันนี้คือที่ต่อนกนะครับ ที่ต่อนกดักนกเขาเวลานกมายืนปุ๊บมันก็จะติดปุ๊บอะไรเงี้ยต้องมีนกต่อนะครับ น่าจะต้องเป็นนก ตัว ไม่รู้ตัวเมียหรือเปล่านะนกต่อจะไม่ได้ ตัวเมียหรือตัวผู้ไม่รู้ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องนกต่อนะ อาคารนี้อาคารเดียว ฮะ
หาอะไรครับ
หาอะไรครับมันพูดงั้นเหรอ หาอะไรครับหาเรื่องแล้วครับ หาอะไรครับ หาอะไรครับ
อันนี้มันคือเชือกนี้เอาไว้
เอาไว้ให้ระบายอารมณ์
อ๋อ
กัด เอาไว้กัดเอาไว้ตายอ๋อไม่หาเลยครับแสดงว่าเจ้าของร้านพูดจนจำได้พูดตะแคงมอง <laughs> เดี๋ยวลองข้ามฟากนะครับ จะลองข้ามฟากไปดูปลาฟากนู้นบ้างนะครับผม นี่ก็ ปลาทองล้วนๆเลยนะครับ ว่าไม่แพงนะสิบสิบสองตัวร้อย นะครับ ก็ตกตัวละประมาณสิบบาทสิบสองบาทนะครับ สิบบาทแปดบาท ปลาทองเยอะเลย ลักเล่ ตัวป้อมเชียวนะครับ น่ารัก นี่ดูหัววุ้นนะครับหัววุ้นห้าสี แน่นตึบโอ้โหปลาเยอะอยู่นะครับ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟหางยาวก็มีนี่สิงห์นะครับสิงห์ ปลาสิงห์ปลาสิงห์จะไม่มีครีบหลังนะครับ อ๋อนี่ปลาร้านปลาหมอนะครับ น้ำใส่โต๊ะนะฮะ น้ำปลาหมอ พี่อ่านเอาสาหร่ายไปเพิ่มเปล่า ชอบชอบเขียวๆอ่ะ
ในตู้แล้วพี่โอ้ดูปลานี่สีขาว ปลาอะไรพี่สีขาวตัวใหญ่ๆอ่ะ
ไหน ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟหางยาวพวกปลาคาร์ฟจักรพรรดิครับ
อ๋อ
นี่เหมือนของพี่กิ่งเลย
ประมาณ
อันนี้ม้าเขียวม้าเหลืองนี้ป่ะพี่เขาเรียก
ปลาส้มเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อ
จริงๆถ้าตัวเดิมๆมันจะเป็นลายลาย
อ๋อนั่นไง
อ๋อ
เนี่ยมันจะลายหมดสีสีเขียวจะเห็นชัดเจนโตจะลายลายสีขาวดำอันนี้เขาไปทำเลเซอร์มาศัลยกรรมศัลยกรรม
เขียวลาย
ศัลยกรรมปลานี่ปลาสอดก็มีครับ ปลาสอดเยอะเลย แต่รู้สึกที่นี่อาจจะไม่ค่อยมีร้านสัตว์แปลกมั้งครับโนนฟากโน้นก็จะมีเป็นบอยปลาคาร์ฟนะครับ มีส่วนมากคือปลาคาร์ฟปลาสอดปลาทองเยอะนะครับ เต่าญี่ปุ่นเอ้ยตะภาพเผือกก็มี อืม ตะภาพเผือกนะครับเต่าญี่ปุ่นเต่าญี่ปุ่นก็มีหลายร้านอยู่นะครับที่เดินดูเมื่อกี้นะครับ ปลาคาร์ฟจักรพรรดินะครับหางยาว สวยดี อุปกรณ์มีอาหงอาหารนะครับครบเลย ปลาทองยี่สิบบาท ตัวเบลเลอร์ อย่างเยอะยี่สิบบาทเนี่ย ตัวเบลเลอร์นะครับแล้วก็สิงห์ดำตามิด สิงห์ดำตามิดเนี่ยเมื่อก่อนนี้โด่งดังมากนะครับสิงห์ดำตามิดเนี่ยก็คือ วุ้นจะเต็มหัวเลยฮะที่เขาเรียกตามิดคือตาไม่เห็นเลย
ได้นะคะ
หัวแดงนี่ตันโจนะครับ
ไม่มีออฟก็เลี้ยงได้นะ
อ๋อแล้วไม่มีตังค์เลี้ยงได้ไหมครับ
ได้จ้า
ไม่มีออกก็เลี้ยงได้นะครับ
อ๋ออ้วน
พี่อ่านใช้ตังค์เท่าไหร่แล้วเตรียมมาหกหมื่นห้า
<laughs> ยังไม่ได้ใช้เลยเนี่ย
อ๋อยังไม่ได้ใช้เลยใช่ไหม เลี้ยงพญานาคดีกว่าเนี่ย
เนี่ยพญานาค
อ่าเลี้ยงพญานาค สวยจริงๆใครทำงานนี้ได้รับเหมางานวัดได้เลยเนี่ยใช่ไหม
อ้วนมาอีกแล้วนะ
โอ้พญานาค
ได้นะคะ
สวย อันนี้แม่นางอะไรนะเนี่ย
พระแม่ธรณี
ธรณี ธรณีคือดินปะ
ใช่
มาดูด้านในได้นะคะ
เจ้าแม่คงคาคือน้ำใช่ไหม อ๋อ เฮ้ยมีนกด้วย อันนี้พี่เขาขายเอ้ยมีมะมีมีไม้ มีตอไม้ขายด้วยอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เออมีตอไม้ขายด้วยใครอยากได้ตอไม้ก็มาร้านพี่เขานะสุดซอยนะครับเดี๋ยวขอดูนกดูไก่หน่อย เป็นไง สวยไหม ตระกูลกินซิกพายแอปเปิลอะไรประมาณนี้นะครับ เลิฟเบิร์ด ตระกูลนี้เลี้ยงดีนะ conure ที่เสียงร้องไม่ค่อยดังเท่าไหร่ถ้า sun conure เนี่ยแหกปากลั่นนะครับผม เป็ด นี่นี่นกอะไร
นกกระทา
อ่า นกกระทา ใช่นกกระทา
โอ้ไก่ขนมันเหมือนแมวเลยเนี่ย
เป็ด <laughs> ขนฟูอ่ะ
ไก่โม ไก่โมฮอค
ไก่โมฮอคอันนี้ก็เป็น พวกไก่แจ้ไก่ขนฟูนี่พี่นนท์ไม่รู้จักนะครับไม่รู้ไก่อะไรนะ มีนกเขานะครับนกเขา
ตัวนี้เหมือนที่พี่ทำคลอดใช่ปะ
ไม่ใช่ ของพี่ฮันอันนี้พวกตระกูลกินซิกกินชิก ฮันไม่ค่อยมีอ่ะตอนนี้ยังไม่มี เออมาคอก็ไม่เห็นเลยเนาะนกใหญ่ไม่มีเนาะ พี่ฮันอยากได้โต๊ะทำงานไหมเนี่ย
รถ
เห็นบอกอยากได้ใหม่ไหมเหรอ
<laughs> ผมนอนยาวเลยนะ
<laughs> โอ้ยโหม้า
<laughs>
มีม้าด้วย อยากได้อะใครมีบ้านกว้างๆนะโหสบายเลยพวกเนี้ย เฮ้ยเราก็ขุดบ่อแล้วอันนี้มันเป็นสะพานนะมีสะพานมียันสะพานขายอ่ะ คิดดูเลย
เออสะพาน
เออมีสะพานขาย บางครั้งเดินมาก็ได้ไอเดียเหมือนกันเนาะพวกเนี้ย ไอเดียแต่งบ้าน
เนี่ยมาแล้ว
อ่ะเรามีคนมารับแล้วครับผม สำหรับสมบัติบุรีพี่นนท์ก็เดินประมาณนี้นะเพลินเดี๋ยวจะมีธุระต่อนะครับได้มาเดินแค่สักประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะครับผมก็เรื่องทางต้นไม้ก็ยังมีกระถางต้นไม้บ้านและสวนใครที่อยากมาเที่ยวนะวันหยุดมาได้ที่นี่นะครับสมบัติบุรี ตั้ง จี พี เอส มาเลยบอกทางไม่ถูกนะครับผม ประมาณนี้แค่นี้แล้วกลับไปเจอกันใหม่ที่บ้านบ๊ายบายสวัสดีครับ